หรือจะเป็นคนนี้เสียบแทนพิ้งกี้ สาวิกา รับละครไว้ 4 เรื่อง ผู้จัดเครียดหนัก เรียกว่าช็อกวงการบันเทิงมากทีเดียวสำหรับคดีแชร์ Forex 3D ซึ่งพิงกี้รับไป 3 ข้อหาหนัก คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน อีกทั้งยังทำคนในวงการบันเทิงถึงกับช็อกหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แถมยังมีรายชื่อแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวรรณสามีภรรยาและคนดังอีกคู่ที่มีรายชื่อร่วมด้วย และยังคงอยู่ในความสนใจของประชาชนถึงคดีนี้ และจากสถานการณ์ที่พิงกี้ต้องไปในเรือนจำครั้งนี้ทำให้ละครที่รับไว้ทั้ง 4 เรื่อง ซึ่งมีทั้งเก่าและใหม่ เรื่องลายกินรีถ่ายจบแล้ว ส่วนดงดอกไม้และเรือนชฎานางและรอยรับรอบบาป 2 ชื่อแรกนักแสดงนำพิ้งกี้ สาวิกา comeback บ้านเก่า รับบทสุดชั่ว คุณหญิงระยะฟาดฟันกับทับทิมอัญรินในบทบ่าวจวน และเรื่องนี้ต้องรอว่าทางผู้จัดละครเคลียร์ปัญหาว่าจะจัดการอย่างไร หลังพิงกี้เข้าเรือนจำในครั้งนี้ ด้านมดดำคชาภาพิธีกรตัวแม่แห่งรายการแฉเผยว่าตอนนี้ผู้จัดกุมขมับยังไม่รู้แก้ปัญหาอย่างไรในบางกองถ่ายและผู้จัดกำลังเครียดเรื่องคิว เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววเรื่องนี้มาก่อน ย้อนไปหลายปีก่อน บอกได้เลยว่าชื่อของนางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกาไชยเดชเอ่ยชื่อทีไรต้องนึกถึงหน้าสาวสวยตาคมกลมโตที่ดึงดูดสายตาหลายคน และผลงานการแสดงระดับนางเอกแถวหน้าของช่องมากสี สาวพิงกี้เคยมีผลงานการแสดงมาตั้งแต่วัยเด็กแล้ว โตขึ้นมาก็มีพัฒนาการทางการแสดงมาเรื่อยๆ แต่ละเรื่องก็สร้างชื่อให้เธอไม่น้อยเลย 1. ปลาบู่ทอง สงสารแต่แม่ปลาบู่แค่ร้องเพลงนี้ขึ้นมา ต้องมีคนร้องต่อท่อนต่อไปแน่ๆ ละครที่เรียกว่าแจ้งเกิดผลงานการแสดงของสาวพิงกี้ ปลาบู่ทอง เวอร์ชันปี 2537 2. สาวน้อยร้อยล้าน หนึ่งในผลงานละครที่ดังมากของสาวพิงกี้ เป็นละครที่พิงกี้ได้แสดงฝีมือทั้งการร้องและแสดงอย่างครบเครื่อง 3. ธิดาซาตาน ละครแจ้งเกิดสี่สาวของช่อง 7 ละครแนวดราม่าแฟนตาซีที่ 4 ตัวละครหลักจะมีพลังพิเศษต่างกันออกไป เป็นละครเป็นแนวดูได้ดูเพลิน 4. วงเวียนหัวใจ ละครที่เคมีพระนางเข้ากันสุดๆ เกิดเป็นคู่จิ้นเวียพิงกี้ เรื่องนี้ดังมาก กระแสการพูดถึงดีมาก ทั้งในและต่างประเทศ หลายคนพูดถึงว่าเป็นการคืนฟอร์มของค่ายผู้จัดกันตนาเลยทีเดียว 5. มารยาริษยา เป็นเรื่องที่ปังมาก หลังจากสาวพิงกี้ย้ายช่อง สวมบทบาทสุดแซ่บที่ต้องเล่นร้ายแบบถึงทรวงจริงๆ บทบาทดีนี่ สาวที่แจ้งเกิดจากการเป็นดาราหน้าใหม่